อร่อยอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
สวัสดีค่ะ
Socialcam นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเบลลี่
ที่ตรงสาขาของปูน
ครับอาทีนะฮะที่มอวันนี้เอ่อเบลลี่มาทำอะไร
วันนี้แบร์มา มา present งาน
วิวีมาแล้ว
ตรงร้านแม่มึงแต่
เสียงปรบมือให้วิวีสักสามทีค่ะ
ฮ่าวิวีเข้ากล้องหน่อย
แล้ววิวีก็มา
เป็นกล้องนี้กล้องนี้นะ
ปากท้องปากท้องตลาด
อ่า
ปากคอ
ก็
ไปไปไหนกัน
กูร้องเพลงปะ
ก็
อันอันนี้บล็อกตาดำนะสมองตัวพี่อาย
ก็วันนี้มานั่งเล่นที่มอนะครับ
ใช
ก็เดี๋ยวรอ
่
อะไรอะเราอยากเข้ากล้องด้วยอะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
นั่งเป็นเพื่อนปอนเป็นเพื่อนเอื้อ อ่า เราถ่ายเราถ่าย Socialcam ให้ดูลำบากนิดนึง
เอ้ย
เกะกะจัง
เอาแรกค่ะออกไปดิเออ
เปลี่ยนอยากเปลี่ยนสีปะได้นะ
มาเป็นสีเป็นสีอ่า
อ่ะ เป็นผู้หญิงสวยๆนะ อยากได้สีไหน
เซ็กซี่ลิฟ
ไปตรงไหน ไม่ใช่เอาตรงไหนของหน้า
ก็ นี่แหละเป็นการถ่ายที่ลำบากนิดนึงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบา
ไม่กินแล้ว บ๊ายบาย
ย
อุ้ยดอกกูนั่งอยู่ข้างในไม่แดกเลย